สวัสดีครับ พบกับช่างไฟสุขุมวิทอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์เครื่องมือช่างอีกชิ้นหนึ่งเป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่สำคัญมากสำหรับช่าง แล้วก็ ทุกๆท่านทุกๆบ้านนะครับ นั่นคือสว่านไฟฟ้า ครับ พูดถึงตัวสว่านไฟฟ้าคงจะเป็นที่หนักอกหนักใจนะครับของหลายๆท่านว่าจะเลือกตัวไหนดี ยี่ห้อไหนดี เพราะว่าฟังก์ชันก็มีหลากหลาย บางยี่ห้อฟังก์ชันก็คล้ายๆกันนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยมีประสบการณ์ในงานช่างมาหลายปี ได้เคยร่วมงานกับ ทีมหนึ่งทีมสองทีมสามหลายๆทีมนะครับทั้งทีมใหญ่ทีมเล็ก แล้วก็ใช้เครื่องมือของแต่ละทีม ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีเครื่องมือนะครับโดยเฉพาะสว่านไฟฟ้าเนี่ยที่แตกต่างกันหลากหลายยี่ห้อกัน ผมก็เลยผ่านมือมาเยอะนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจซื้อใช้เองครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือที่ผมใช้คือตัวนี้ครับ BOSCH นะครับรุ่นนี้นะครับ GSB หนึ่งแปดศูนย์ Li นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ค่าโฆษณาหรือว่าอะไรนะครับ เราซื้อใช้เองจริงๆนะครับ ผมใช้มาแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ แล้วก็ เหตุผลที่ใช้ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใช้เป็นไขควงนะครับสำหรับ ปิดเปิดสวิตช์ที่เป็นไขควงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเป็นสว่านได้ เจาะไม้ก็ได้เจาะเหล็กก็ได้นะครับ รวมอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดกระแทกสำหรับเจาะปูน ผนังปูน ก้อนอิฐ ก้อนหินเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมัลติฟังก์ชันเลย ถามว่าตัวนี้จะสมบูรณ์แบบไหมเอ่อมันก็ไม่เหมือนกับสว่านโดยเฉพาะนะครับ อย่างสว่านกระแทกที่มันเป็นสายไฟฟ้าที่ต้องเสียบปลั๊กเนี่ย อันนั้นอ่ะพลังของเขาสุดยอดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในเมื่อเราต้องการความคล่องตัวความสะดวกแบบตัวเดียวจบ นะครับ ตัวเดียวจบจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไขควงนะครับ สว่านเจาะไม้เจาะเหล็ก หรือว่าเจาะคอนกรีต เจาะซีเมนต์เจาะกำแพง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูการรีวิวจากประสบการณ์จริงนะครับ รีวิวแล้วก็จะมีการทดสอบบางอย่างให้เพื่อนๆดูด้วยว่าในนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นแนวทางหนึ่งในการเลือกตัดสินใจที่จะมี สว่านไฟฟ้าไว้ในครอบครองไว้ใช้เองนะครับ อย่างไหนเนี่ยที่จะเหมาะกับเรามากกว่ากันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์นี้ยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเองนะครับ ในการเลือกซื้อเลือกตัดสินใจ ตามมาเลยนะครับ ตามมาเลย
Yeah!
นะครับ สว่าน BOSCH GSB หนึ่งแปดศูนย์ Li ตอนที่ท่านซื้อมาเนี่ยเขาจะให้กล่องมาด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องที่ใส่สว่าน นะครับ ก็ใช้งานดีนี่ผมใช้งานมาแล้วก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ ไม่มีบุบไม่มีสไลด์แต่อย่างใดนะครับ ในกล่องสว่านเนี่ยเขาก็จะมีแบตเตอรี่ให้นะฮะ แบตเตอรี่เนี่ยก็จะให้มาสองก้อนนะครับ เป็นแบต สิบแปด โวลต์ นะครับ สิบแปด โวลต์ แล้วก็เป็นแบตลิเธียม นะครับ สำหรับสเปคข้างในเนี่ยผมจะไม่รีวิวมากนะครับเพราะว่าที่อื่นๆเขาก็รีวิวกันหมดแล้วนะครับเรามารีวิวจากประสบการณ์ที่ใช้จริงเริ่มจากแบตเตอรี่ก่อนนะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าเป็นฐาน ในการวาง สว่านด้วยนะครับดังนั้นน่ะ ฐานของเขาจะต้องแข็งแรงมากนะครับเวลาผมจะวางสว่านเนี่ยนะครับก็อาจจะวางนอนหรือวางตั้งนะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะวางตั้งเพราะว่าเวลาหยิบจับหรือบนวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะครับมันก็จะจะง่ายนะครับปุ๊บนะครับใช้พื้นที่น้อยแล้วก็หยิบจับขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ตัวฐานเนี่ย ค่อนข้างดีนะครับแข็งแรงมากเลย นะครับก็เวลาเราวางเนี่ยมันก็จะยึดเกาะได้ดีในระดับหนึ่งนะครับไม่อ่อนแอไม่งอนแงนนะครับ สำหรับตัวชาร์จนะฮะ charger ที่เขาให้มาเนี่ย นะครับก็เป็นวัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวเวลาผมไป ในระหว่างปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมไปหลายงานมากนะครับ นะฮะตัวนี้สายค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ความยาวของสายเมื่อสักครู่นี้ผมวัดแล้วนะครับประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนก็ยาวทีเดียวครับถ้า ถ้าไม่ได้ไกลมากนะครับก็ท่านก็สามารถที่จะปลั๊กแบตเตอรี่ชาร์จได้เลยส่วนความอึดของมันนะครับถ้าเป็นโหมดไขควงกับโหมดสว่านเนี่ย ค่อนข้างใช้นานทีเดียวนะครับถ้าโหมดไขควงเนี่ยก็คือใช้ลืมเลยหนึ่งวันหนึ่ง หนึ่งก้อนแทบไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับส่วนตัวสว่านที่เป็นเจาะไม้เจาะเหล็กเนี่ยครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับแล้วเราก็เราก็จะมีแบตสำรอง สลับเปลี่ยนกันไปนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ นะฮะแล้วก็เป็นมอเตอร์ค่อนข้างดี torque ค่อนข้างตรงเนี่ยฮะที่ท่านได้ยินเสียงเนี่ย เสียงมั่นๆเลยนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ด้วย ครับ เดี๋ยวผมจะ แนะนำโหมดแรกก่อนนะครับโหมดแรกเนี่ยเป็นโหมด สกรูนะครับ เป็นสกรูสำหรับ ใส่ไขควงหรือแกะหรือถอดนะครับเดี๋ยวผมจะทำสกรูให้ท่านดูนะครับ อันนี้คือเราใส่ดอกไปก่อนนะครับ นะครับเวลาเราใส่เข้าไปแล้วนะครับ มันจะมี torque นะครับ torque ของมันเนี่ยก็ปรับตั้งค่าได้ตั้งแต่เบอร์หนึ่ง นะครับเบอร์ห้าถึงเบอร์สิบ จนถึงเบอร์ยี่สิบเลยนะครับหมายถึงความแน่นของดอกสว่านนะครับโดยมากผมก็จะปรับไปที่กลางๆนะครับแค่เบอร์สิบก็ใช้ได้แล้วนะครับ นะครับนะฮะแต่ว่าเวลาเราใช้โหมดไขควงเนี่ยผมจะปรับมันที่เบอร์หนึ่ง นะครับเพราะว่าถ้าปรับไปเบอร์สิบเนี่ยแรงขันหรือแรงบิดมันจะมากเกินไปอาจจะทำให้ไขควงนะครับเสียดอกเสียหรือว่าตัวบล็อกที่จะใส่เนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะ ทำให้ดูเลยนะครับอันนี้ผมจะใส่สกรูนะครับและอันนี้คือบล็อก ที่จะเป็นฝานะครับ ถึงได้บอกว่าท่านต้องปรับ torque มาที่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับถ้าไปเบอร์แรงกว่านี้เนี่ย นะครับอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับเวลาใส่ยิงให้มันก่อนแล้วค่อยๆไปเบาๆนะครับไปเบาๆนะฮะเนี่ยฮะไปเบาๆไปเบาๆไปเบาๆ เนี่ยฮะแล้วพอมัน มันแน่นในระดับที่เป็น torque เบอร์หนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ย้ำเข้าไปนะครับมันก็จะหยุดอยู่อย่างนั้นนะครับ หลายๆท่านเนี่ย ชอบแน่นๆนะครับพอ ตัวนี้เนี่ยพลังมันค่อนข้างเยอะถ้าท่านทำ torque ไปที่เบอร์ห้าเบอร์สิบนะครับรับรองนี่พังแน่ๆเลยนะครับหรือว่าเวลาแกะออกก็จะแกะออกยากอันนี้ นะครับเป็นการหมุนขวาหรือหมุนซ้ายนะครับ ตอนนี้ผมจะถอดแล้วนะครับจะเป็นหมุนซ้าย นะฮะถ้าถอดจากตรงนี้ออกมานะครับ ถอดได้แล้วครับปุ๊บ สวยงามเพราะว่าตัว ปลายดอกสว่านรุ่นนี้เป็นของ BOSCH ด้วยนะครับเขาไม่ได้แถมผมซื้อมาซื้อมาเองแล้วก็ปลายมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวผมใส่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับเจาะแม่นๆแล้วก็ค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบ แค่นี้เองครับ ได้แล้วครับ อ่ะลองถอดมานะครับ ส่วนในโหมดที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูโหมดที่สองเนี่ยจะเป็นโหมด สว่าน นะครับโหมดสว่านเนี่ย เอาไว้เจาะไม้เจาะปูนนะครับแล้วก็ speed เนี่ยมันจะมีสองอันของตัวนี้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเบอร์สองความเร็วรอบก็จะเยอะกว่านะครับแต่ว่าเวลาเรา ทำงานจริงๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยเปิดเบอร์สองในการเริ่มต้นยิงเพราะว่า แรงบิดมันจะสูงมากอาจจะทำให้สกรูเนี่ยกระเด็นหรือว่าชิ้นงานเนี่ยเสียหายนะครับไม่ตรงเป้านะฮะอาจจะเกิดริ้วรอยเสียหายได้ก็เริ่มไปที่เบอร์หนึ่งก่อนนะครับพอเจาะแม่นๆแล้วก็ตามเบอร์สองได้เลยในวันนี้ในตอนนี้เนี่ยที่ผมจะสาธิตนะครับก็จะเป็น แผ่นพลาสติก พี วี ซี นะครับโดยใช้โหมด สว่านนะครับแต่พอมาโหมดสว่านแล้วอ่ะเราปรับ torque ไปที่เบอร์หนึ่งไม่ได้ละเพราะว่า มันจะต้องใช้แรงบิดที่สูงกว่านั้นนะครับก็จะปรับไปที่ประมาณเบอร์สิบก่อน นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆยิงเข้าไปนะฮะอันนี้จะเป็นแผ่น พี วี ซี ที่เป็นแผ่นแผงไฟฟ้าทั่วๆไปจะค่อนข้างบางนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเจาะไปเนี่ย ค่อยๆไปนะครับอันนี้สมมุติว่าผม ผมได้จุดที่ผมอยากไปละอันนี้ผมก็จะใช้ torque นะครับเบอร์สิบนะครับแล้วก็ ความแรงเนี่ยนะครับแรงบิดก็แค่เบอร์หนึ่งพอนะครับแล้วค่อยๆไปครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยค่อยๆเข้าไปแล้วครับ แล้วก็ออกแรงกดนิดนึง นะครับ อ่าครับแค่นี้เอง ชิ้นงานเข้าไปแล้วนะครับ เนี่ยทะลุแล้วนะครับ เบาๆเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ speed สองดูนะครับ แล้วก็แรงแรงกดเนี่ยพอๆกัน นะครับ speed สองนะครับเดี๋ยวท่านดูนะครับ เห็นไหมฮะมันจะค่อนข้างแรงมาก ปุ๊บเดียว ยิงเข้าไปจมสกรูเลยนะฮะแต่ว่าในการเริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดไม่แม่นจริงนะครับเราใช้ speed สองเนี่ย ชิ้นงานจะกระเด็นครับหรือไม่ก็ สกรูก็จะกระเด็นเกิดอันตรายได้นะครับอาจจะไปโดนเราโดนลูกตาหรือว่าไปโดนเพื่อนๆข้างๆนะครับดังนั้นแนะนำว่าให้เริ่มที่เบอร์หนึ่งก่อนเพราะว่าพลังมอเตอร์เขาอะ ค่อนข้างแรงนะครับ และถ้าเบอร์หนึ่งเอาอยู่ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าเจาะเบอร์หนึ่งเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับมันยังยากอยู่แต่ว่ามันเข้าไปบ้างแล้วเล็กน้อยนะครับตัวปลายดอกสว่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสว่านสกรูเจาะไม้หรือเจาะเหล็กเข้าไปแล้วเนี่ยปรับเป็นเบอร์สองได้เลยนะครับ แป๊บเดียวเองครับผมทีนี้วัสดุต่อไปที่ผมจะมา test ให้ท่านดูนะครับก็จะเป็น ไม้นะครับ เป็นไม้ธรรมดานี่แหละครับ นะครับโดยที่สกรูที่ผมจะใช้สาธิตนะครับก็จะเป็น สกรู สกรูเกลียวนะครับสำหรับเจาะไม้นะครับ สังเกตง่ายๆเลยคือมันจะสีดำ นะครับ หรืออาจจะเป็นสกรูเจาะเหล็กหรือสกรูอะไรที่ได้ก็ได้ที่ท่านมีนะครับก็แนะนำว่าให้ไปที่เบอร์หนึ่งก่อนนะครับ ปรับไปที่เบอร์หนึ่งแล้วก็ โหมดนี้เป็นโหมดตรงกลางนะครับโหมด เจาะสว่านนะครับแล้วก็ปรับ torque ไปที่เบอร์สิบพอนะครับถ้าไม่พอหรือแรงบิดไม่ได้ค่อยมาเพิ่มนะฮะ อันนี้ผมจะเจาะให้ท่านดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ใกล้ๆดูกันใกล้ๆเลยนะครับ แต่ต้องระวังนะครับอย่าเลียนแบบผมเพราะว่าชิ้นงานหรือว่าสกรูอาจจะกระเด็นเข้า หน้าตาได้นะครับค่อยๆไปนะครับนะฮะ เข้าไปแล้วครับ เนี่ยฮะเข้าแล้ว นะฮะ ท่านที่เป็นบ้านไม้หรือว่า เอ่อเป็นโครงเหล็กนะครับลักษณะก็จะ ใกล้เคียงกันนะครับไม่ต่างกันมากแค่นี้เองครับ นี่แค่เบอร์หนึ่งนะครับยังไม่ต้องเบอร์สองนะฮะถ้าเป็นเบอร์สองเนี่ยอาจจะแรงเกินไปแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับโหมดนี้ไม่แนะนำเว้นแต่ว่า ท่านเจาะเข้าไปบ้างแล้วนะครับแล้วต้องการแรงบิดเพิ่มหรือท่านที่มีความชำนาญนะครับก็สามารถใช้ speed สองได้เลยนะครับโดยทั่วไปใช้แค่ speed หนึ่งก็เหลือเฟือแล้วและข้อดีอีกอย่างหนึ่งในการใช้ speed หนึ่งเนี่ยคือประหยัดแบตเตอรี่ด้วยครับ ใช้ได้นานนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับไหนๆก็แนะนำตัว สว่านไปแล้วพอดีผมบังเอิญไปซื้อเจ้าตัวนี้มาครับก็คือเป็นชุด ดอกสว่านสำหรับเจาะเหล็ก เจาะไม้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในในข้างกล่องหรือข้างหน้าเนี่ยมันเขียนว่าเป็นเมทัล นะครับอันนี้ยี่ห้อ ไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่า Giantech นะครับ G I A N T E C H Giantech นะครับ นะฮะตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยจำได้ว่าประมาณสองร้อยบาทเท่านั้นเอง นะครับไม่แพงคือเราซื้อมาเพราะว่า ตัวดอกสว่านเนี่ยมันจะมีหลายเบอร์นะครับเผื่อว่าเวลาเราไปหน้างานเนี่ยเราเจอ ที่จะต้องเจาะเหล็กนะครับอันเล็กอันใหญ่นะครับไม่ต้องไปเสียเวลาหาก็ใช้ตัวเนี้ยเจาะไปเจาะเสร็จแล้วก็เก็บนะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้งานมานะครับ ปรากฏว่าดอกตัวนี้เป็นดอกที่ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับปกติเวลาเราซื้อดอกสว่านเนี่ยเราก็จะไม่ได้หวังผลมากก็คือเจาะงานนี้เสร็จแล้วก็ทิ้งไปนะครับเพราะว่าตัวหัวดอกหรือว่าหัวสกรูเนี่ยเดี๋ยวผมชี้ให้ดู นะครับ ตัวเนี้ยมันจะอ่ามันจะมันจะทื่อออกไปแล้วแล้วมันก็จะไม่แข็งแรงละ นะครับแต่นี่ผมใช้มานะครับประมาณตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยแหละครับซื้อเจ้าตัวนี้มาตัวนี้ก็ซื้อมาคู่กันด้วย ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่เลยครับยังไม่ต้องทิ้งดอกไหนเลยนะครับผมไปเจาะมาแล้วก็คืออ่าเสาเหล็กนะครับเป็นที่เป็นโรงจอดรถโครงเหล็ก นะครับแล้วก็ท่อ พี วี ซี ผนัง พี วี ซี นะครับ แล้วก็ไม้ผมก็ใช้ตัวนี้เจาะด้วยนะเดี๋ยวผมจะสาธิตตัวนี้ให้ดูนะครับผมจะใช้ดอกที่เป็นดอกเบอร์กลางนะครับคือไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กเกินเกินไป นะครับของ Giant Tech นะครับ ที่แนะนำเพราะว่าผมประทับใจในการใช้งานนะครับ ส่วนดอกอื่นๆที่เป็นดอกเจาะเหล็กผมก็เคยซื้อเฉพาะแล้วก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งคุ้มราคาแต่ถ้าเทียบกันแล้วระหว่างเจ้าตัวนี้ซื้อมาแค่ประมาณสองร้อยบาทแล้วได้มาเป็นชุดนะฮะ ได้มาตั้งแต่ดอกเล็กถึงดอกใหญ่เลย นะครับอันนี้มี สิบดอกนะครับด้านหน้าจะเป็น แปดดอกด้านหลังห้าดอกนะครับสิบสามดอก นะฮะเดี๋ยวผมจะ ใส่สกรูก่อนนะครับ มาแล้วครับ เนี่ยฮะ อันนี้ผมเป็น speed หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะไม้ให้ท่านดู เจาะ พี วี ซี ก่อนดีกว่าครับ เจาะ พี วี ซี ดูก่อนนะฮะเจาะเพื่อที่จะเป็นรู นะครับ หนึ่งสองสามไปแล้วครับ อันนี้ speed หนึ่งนะครับ แล้วก็ออกแรงกดเล็กน้อย งานที่ได้จะกลมมากทีเดียวเพราะว่าการที่เราเจาะสั้นๆนะฮะ เจาะสั้นๆเจาะน้อยๆเนี่ย นะครับ แรงเหวี่ยงมันจะไม่เยอะดังนั้นผลงานที่ได้จะเป็นรูกลมพอดี อ่าทีนี้พอท่านคิดว่ามันช้าไปผมก็ว่ามันช้าไปครับเปิด speed สองเลยครับ นะฮะเดี๋ยวผมลองใหม่นะครับ speed สอง เริ่มที่ speed สองเลยนะครับ อีกรูหนึ่งนะครับ speed หนึ่งนี่ผมเล่นรูกลางไปละเดี๋ยวผมจะเล่นรูที่เป็นขอบบนนะครับ speed สอง แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าในช่วงแรกอ่ะมันจะทำให้ชิ้นงานดิ้นแล้วก็ดอกสว่านดิ้นด้วย นะฮะ ถ้าใครจับเวลาอยู่คงเร็วมากเลยครับไม่ถึงสองวินาทีเจาะรูได้แล้วแต่ speed หนึ่งเนี่ยต้องค่อยๆไปนะครับ ส่วนผลงานที่ได้นะครับก็ เดี๋ยวผมปัดเศษออกก่อน นะครับนะฮะตรงกลางเนี่ยใช้ speed หนึ่งนะครับแล้วก็มา speed สองทีหลังส่วน อันที่อยู่ขอบนี้นะครับเป็น speed สองเลยนะครับใช้เวลาเพียง หนึ่งวินาทีไม่ถึงสองวินาทีผ่านแล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเจาะไม้ดูนะครับ เดี๋ยวเจาะไม้นี่ผมขอ speed สองเลยเพราะว่า speed หนึ่งนี่อาจจะช้านะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะไม้ให้ดูนะครับว่าความเร็วมันได้ประมาณไหนนะครับ ประมาณสองวินาทีนิดหน่อยนะครับไม่ถึงสามวินาที นะฮะดูแล้วล่ะครับ นะครับไม้ที่ผมมาทดสอบนี้หนาประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ เป็นไม้ที่ไว้ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับทั่วๆไปไม่ใช่เป็นไม้เนื้อแข็งอะไรที่เป็นไม้พิเศษนะครับอันนี้คือไม้ทั่วๆไปที่อยู่ตามบ้านที่เขาทำตู้เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ นะครับเนี่ยครับได้รูแล้วครับ รวดเร็วมากเลยครับเนื่องจากว่า speed ตัวเนี้ยค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับตัว เจาะกระแทกนะครับตัวเจาะกระแทกเนี่ย ถ้าเทียบกับ สว่านไฟฟ้าที่เขาเจาะกระแทกเพื่อเจาะปูนจริงๆเนี่ยโอเคครับตรงนั้นเนี่ยผมยกให้เขาเลยว่าเขาดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นไฟฟ้าจริงๆนะฮะตัวนี้มันเป็นไฟ ดี ซี ที่มาจากแบตเตอรี่ นะครับแล้วก็ถ้าเราเจาะปูนไปเรื่อยๆเนี่ย พลังมันก็จะลดลงนะฮะแต่ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวนี้สวิตช์กันใช้นะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวนี้เนี่ย เราใช้ไฟไปจนเกือบหมดนะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ชาร์จเต็มแล้วนะครับ เร็วมากทีเดียวนะครับ แล้วเวลาเราใช้โหมดกระแทกนะครับเสียงมันจะค่อนข้างนุ่ม แล้วก็รอยแตกของมันเนี่ย จะน้อยนะฮะเวลาเจาะกำแพงเจาะปูนไปแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าไปแบบ เป็นรูพอดีเป๊ะเท่ากับตัวดอกสว่านที่ท่านใช้ไม่ว่าจะใช้กี่มิลก็ตาม แต่ว่าถ้าท่านใช้ สว่านไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้าเสียบปลั๊กจริงๆครับตัวนั้นแรงก็จริงครับแต่ว่ามันจะทำให้งานปูนหรืองานผนังเนี่ยที่เป็นเนื้อปูนเนี่ยอาจจะแตกหรือหลุดล่อนออกมานะครับก็จะทำให้ผิวตรงนั้นเสียไปได้นะฮะถ้าท่านต้องการงานประณีตงานบ้านในการเจาะกำแพงเจาะผนังนะครับเพื่อความสวยงามนะครับโดยที่ปูนไม่แตกสีไม่ล่อนแนะนำสว่านไฟฟ้าเลยครับ นะฮะแต่ถ้าเกิดท่านต้องการงานหนักที่ไม่ได้ซีเรียส เรื่องกำแพงแตกหรืออะไรพวกนี้นะครับหรือเรื่องสีร่อนเนี่ยก็ใช้สว่านไฟฟ้าปกติไปเลย นะครับแต่ตัวนี้มันงานมันจะเนียนมากเพราะว่าเวลาผมไป service บ้านลูกค้านะครับหรือว่าไป รับงานนะครับที่ต่างๆเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยไม่ว่าบ้านลูกค้าจะเป็นบ้านปูนบ้านไม้ นะครับหรือว่าจะมีโครงเหล็กผมไม่ห่วงนะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากกว่าก็คือว่าสกรูที่ท่านเตรียมไปเนี่ยท่านต้องเตรียมไปทุกชนิดนะครับเตรียมไปล่วงหน้าเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเวลาเราไปทำงานที่บ้านลูกค้าข้างหน้าเนี่ยเราจะเจอผนังแบบไหนเจออะไรบ้างเราไม่รู้เลยแต่สำหรับท่านที่ซื้อต้องการซื้อติดไว้หรือต้องการมีไว้ในครอบครัวหรือในบ้านตัวเองเนี่ยครับตัวนี้มัลติฟังก์ชันครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์นี้ก็ได้นะครับเป็นแบรนด์ไหนก็ได้ที่เขามีการรับประกันแล้วก็มีการ service นะครับตัวนี้ก็มีการรับประกันเหมือนกันนะครับจำไม่ได้ว่าหนึ่งปีหรือสองปีนะครับแต่ที่แน่ๆเขามีบริษัทตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับถ้าท่านทำเสียหายหรือว่าอะไรหายเนี่ยเขาสามารถที่จะซ่อมแล้วก็มีอะไรขายให้กับท่านได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับที่ใช้ใช้กันเนี่ยมันจะยังไม่พังก่อนมันจะหายก่อนครับ หายแน่ๆครับเพราะว่าถ้าท่านไปในที่ที่มีทีมงานเยอะๆนะครับใช้กันไปใช้กันมาคนนั้นหยิบคนนี้หยิบเพื่อนผมหายไปหลายตัวแล้วครับ อันนี้เรื่องจริงครับเพราะว่า ไม่ได้หยิบผิดไปเลยครับเพราะว่ามันเป็นสินค้าหายดี นะครับตัวนี้หายดีมากๆเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับท่านที่ สนใจหรือว่าชอบผลงานของช่างไฟสุขุมวิทไม่ว่าจะเป็นงานที่ติดตั้งหน้างานจริงๆนะครับในบางตอนที่ผมได้เคยออกไปแล้วหรือว่าเวลาผมใช้เครื่องมืออะไรดีๆแล้วผมซื้อมาใช้เองลองใช้ดูแล้วประหยัดจากประสบการณ์แล้วกล้าแนะนำผมก็จะมารีวิวอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ติดตามผมได้ในช่างไฟสุขุมวิทนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมทั้งงานใน ไอ จี นะครับท่านสามารถติดตามช่างไฟสุขุมวิทได้ใน ไอ จี เพจ Facebook นะครับใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยครับช่างไฟสุขุมวิทเข้าไปที่ Facebook นะครับใช้คำว่าช่างไฟสุขุมวิทหรือเข้า Google ช่างไฟสุขุมวิทนะครับก็จะมีผลงานของผมเนี่ยขึ้นมาให้ทุกท่านได้ดูได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
As long as you're in my arms, boy.